สบายดีเซาเมียเนาะเอ้าเป็นหยังนี่เอ้าเซาแพทย์โอ้สบายดีซาแพทมื้อนี้ยามบ่เจ้า พราะดีว่าข่อยเป็นเพราะดีว่าข่อยบสบายนะเจ้ามีปัญหาเกี่ยวกับมีปัญหาเนาะเจ้าเนาะอ่ามือนี้ข่อยกับมะกรวดเนาะสาวสาวเพียรมีการบริการในใดเน่นี่เนาะเจ้าน้อดยมีสังอยาตายแล้วก็สีฟอร์มอลีนเด้วยบ่กเป็นตาไปจากกรวดแต่เนาะ ม,มันนี้ก็ข่อยข้าพเจ้าเองเนะาเนะก็คือข่อยเองนี่แลนะ้วบ๊สบายมะกรูดเนาะกัจันทร์ไหนสองที่อ่ามันนี้เนาะบรรยากาศเนาวกับตอนแรกกับสิประมาณเนี่ยละเนาะจอนเนาะอันนี้ก็เฮ็ดถ่ายคอนเทนต์อยู่ซื้อ สาออลีเพิ่อนก่งยังบ่ได้มือเลยเพื่อนนะสาออลีคนงามสาวเซโนปิ้งไก่เนอะซาปิ้งไก่แซ่บปิ้งไก่เนอะกัเป็นไหมคะในค่าในค่าขายปิ้งไก่เพื่นอยากจะกินอยากอุดโนนกระชังมาได้ยังได้หลายโตเท่าไหร่ออลีอาลีหลักสติบงเนอะเพิ่อนแจกแจกเป็ มาได้อยากมาอุดโน้นหรือว่าเชื th ่อมไกลหรือว่ามากวดทั้งคิดไเข้ากับมาได้เด้อคีดไเข้ากับใหญ่เนาะอ่าแล้วก็สีครื่องมีเครื่องกวดที่ทันสมัยเนาะกวดไวทันใจเนาะหวัง เนะาะอีนนีย์ก็้ลยกวางใหญ่เลยนี่อยู่ทางเส้นทางแบงเนาะอยู่ทางเซโนสามแยกวิ่งไก่เซโนทางแยกสวรรณค์ขีดตาเคกสวรรณคขีดเด้อขอคลิปนี้ก่ะจะบอปลายเนาะขอเป็น3นาทีก็พออาซาเพ็ดสบายดีเนี่ย